สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 1 ข้อ 2 ถึงข้อ 4 พระคำได้กล่าวไว้ว่า ปัญญาจารย์กล่าวว่าอนิจจัง อนิจจัง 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 สารพัดอนิจจัง ที่มนุษย์ทำงานตรากตรำกลางแดด เขาได้ประโยชน์อะไรจากการงานที่เขาทำนั้น ชาติพันธุ์หนึ่งล่วงไปและอีกชาติพันธุ์หนึ่งก็มา แต่แผ่นดินโลกคงเดิมอยู่เป็นนิจเอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า ในคำว่าอนิจจัง หรือว่าการที่ไม่ยั่งยืน หรือว่าสิ่งไม่ยั่งยืน แต่พระเจ้าทรงยั่งยืนนิรันดร์แล้วก็อยู่เป็นนิจนิรันดร์แล้วพระองค์ทรง นำจิตวิญญาณของเรา ไปอยู่กับพระองค์บนสวงสวรรค์กับพระองค์ร่วมกับพระองค์ มิฉะนั้นแล้วโลกนี้เป็นโลกที่ชั่วคราว เป็นสิ่งที่อนิจจังทุกอย่างไม่ว่าการงานของเราที่ทำอยู่ เราทำเพื่อ ทำอยู่ทำกินไม่ได้ทำเพื่อที่อยู่ เป็นบ้านที่ถาวรนิรันดร์ เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าล้วนแล้วออกมาจากพระโอษฐ์พระองค์โอ้พระองค์เจ้าในการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟัง และขออวยพระพร กิจการงานน้ำมือที่พี่น้องที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้า และก็โปรดชำระชีวิตจิตใจของข้าพระองค์ให้สะอาดบริสุทธิ์ให้เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงรับรอง การงานไม่ว่าจะงานรับใช้งานพันธกิจ งานธุรกิจการงานหรือครอบครัวหรือว่าการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟังพระเจ้า แล้วก็ไปไหน หรือว่าทำอะไรประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงรับรอง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำและเจิมเปลี่ยนแปลง ลูกทั้งหลายให้อยู่ในทางของพระเจ้า ให้อยู่ใน มรคาของพระองค์ อยู่ในการเชื่อฟัง แล้วก็มีการนำที่มาจากพระองค์ แล้วก็ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงท่าทีใหม่ สิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องในสายพระเนตรที่จะขวางกั้นการได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า หรือว่าพระองค์ทรงนำทุกย่างก้าว และก็การปกป้องที่มาจากพระองค์โปรด นำทุกย่างเท้า แล้วก็ อวยพระพรพี่น้องทุกคน จึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ